สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่จ๋าพบกับช่องปรินดาพระบ้านพระเหมานะคะ แบ่งปันพระเครื่องสวยๆ ราคาถูกราคาแบ่งปันค่ะพี่นะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า ค่ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ใช้โทรศัพท์สแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เหมือนกัน หรือว่าจะแอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ได้ที่ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม ค่ะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆนะคะ ฝากเมตตาอุดหนุนกันด้วย สวยถูกใจราคาโดนใจแน่นอนค่ะพี่นะคะ ได้มาหนึ่งชุด เดี๋ยวหนูขออนุญาตแบ่งปันเลยละกันนะคะ ขออนุญาตเปิดเป็น รายการที่หนึ่งค่ะพี่นะคะรายโอ้ยเดี๋ยวนะกลับขออภัยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ท่านคือ รูปหล่อ <coughs> รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ เป็นรูปหล่อหัวไม่ขีดค่ะพี่ได้มาเก่าๆบ้านๆเลย สวยมากๆนะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวนะหนูพยายามส่องให้เนื้อเก่าเนื้อสวยมากๆค่ะพี่ๆ เอฟ ซี จ๋า นะคะหล่อสวยๆหัวไม่ขีดค่ะพี่สายจังหวัด <coughs> เพชรบูรณ์นะคะน้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หนึ่งในราคาเอา <coughs> แบ่งปันนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะพี่ๆจ๋า เราก็ไปรายการที่สอง นะคะรายการที่สองท่านคือพระผงสุพรรณค่ะพี่พี เอฟ ซี จ๋า ให้ดูเนื้อดูพิมพ์มีเม็ดแร่นะคะใบหน้าชัดเนื้อสวยมากๆองค์นี้นะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำสามห่วง นะคะใบหน้าชัดสวยเนื้อแน่นเลยค่ะพี่พิมพ์ชัดลึกนะคะแล้วก็นี่คือบริเวณ ด้านหลังขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สองในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ <coughs> สวยมากๆพี่ๆจ๋าสามร้อยบาทไม่แพงเลยแล้วก็ไปกันต่อรายการที่ <coughs> กราบขออภัยนะคะ ไปกันต่อรายการที่สาม โอ้โหดูร่องเส้นจีวรลึกชัดนะคะสามชายรูปหล่อหลวงพ่อเงินน้องมองว่าเป็นพิมพ์นิยมบางคานนะคะพี่ๆลองเส้นจีวรลึกสวยมากเปให้เลยเอาสามร้อยบาทพอ <coughs> กราบขออภัยนะขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทเป็น รายการที่สาม <coughs> นะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สามในราคาสามร้อยบาทนะคะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะพี่นี่หนูได้บ้านมาเลย เป็นพระสมเด็จหนูไม่แน่ใจพิมพ์นะพี่จ๋าแต่เก่าเก็บสวยมากๆนะคะน้องขออนุญาตแบ่งปันที่สามร้อยบาท เป็นรายการที่สี่ค่ะพี่มีเสน่ห์นะคะดูเนื้อหามวลสารองค์พระสมเด็จ เก่าเก็บแบบแล้วก็พิมพ์ลึกมากๆพี่ๆนะคะขออนุญาตเปิดที่สามร้อยบาทเท่านั้นเป็นรายการที่สี่ค่ะ ราคาเบาๆนะคะราคาแบ่งปันสนใจรายการไหนโทรเข้ามาหา น้องได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยอ่ะไปกันต่อ ไปกันต่อที่รายการที่ห้าโอ้โหท่านคือเหรียญออกมันเหมือน อ่าท่านแบบเหรียญออกเนื้อเงินเหลือปากกาท่านคือหลวงพ่อเขียนค่ะพี่ๆได้บ้านๆมาเลยนะคะเส้นจีวรใบหน้าคมชัดมากค่ะพี่จ๋าน้องขออนุญาตแบ่งปันราคาถูกๆราคาแบ่งปันเลยเอาสี่ร้อยบาทพอนะเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยห้าท่านคือเหรียญขวัญถุงนะคะอักขระ ตัวหนังสือนี้คมชัดค่ะพี่นะคะขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ เปิดแบ่งปันหลายรายการเลยพี่ๆจ๋ารายการที่ห้าค่ะ อ่าแล้วก็ไปกันต่อรายการที่หก เจ้าของเดิมบอกว่าเนื้องานะคะคือเนื้องานะคะพี่ๆเอ่อ เดี๋ยวนะ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะสิงห์สามขวัญเหรอพี่เนี่ย หลวงพ่อเดิมองค์ใหญ่มาก นะคะองค์ใหญ่มากๆพี่ๆดู นะคะดูเนื้อสวยแกะสวยมากๆพี่จ๋า นะคะสิงห์สามขวัญสวยเนื้อสวยแกะสวยมากๆค่ะพี่คุ้มค่าราคา น่าจะได้เหมามากว่านี้แต่อยากแบ่งปันใส่เครื่องรางนะน้องเอาแปดร้อยบาทพอนะขออนุญาตเปิดในราคาแปดศูนย์ศูนย์ แปดร้อยบาทองค์ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เลี่ยมน่าจะเป็นตลับเงินเก่าลงยาหรือเปล่าพี่ๆจ๋าสวยมากๆนะคะสวยมากๆค่ะพี่จ๋าเป็นรายการที่หกนะคะ นะเป็นรายการที่หก เป็นรายการที่หกนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่รายการที่เจ็ด นะคะรายการที่เจ็ดขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญหลวงพ่อ พระครูเจ้าคุณพระวิบูลย์ค่ะพี่จ๋านะคะ วชิรธรรมหรือหลวงพ่อสว่าง โอ้โหเหรียญสวยนะคะเป็นเหรียญทำบุญอายุเก้าสิบปีค่ะพี่ออกเนื้อเงินยันอักขระคมชัดสวยมากอันนี้หนูเปย์ให้เลยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดแล้วก็รายการที่แปดค่ะพี่ท่านคือรูปหล่อหลวงพ่อเดิม นะคะอันนี้ได้บ้านได้เหมามาโอ้โหพี่ดูล่องเส้นจีวรนะคะ สวยสวยแบบเก่าๆอ่ะเหมือนเลี่ยมกระเช้าโบราณค่ะพี่ นะคะ องค์นี้น้องเปิดอยู่เอาหกร้อยบาทนะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่หกร้อยบาทสวยมากๆ ใต้ฐานก็มีรอยตะไบสวยๆนะคะ ขอในราคาหกร้อยบาทค่ะ พี่ พี เอฟ ซี จ๋า นะคะ ดูล่องเส้นจีวรใบหน้าชัดสวยเป็นรายการที่แปดค่ะ นะคะ แล้วก็ต่อไปรายการที่เก้า นะคะ รายการที่เก้าท่านคือหลวงพ่อพานนะคะ ไม่แน่ใจว่าสายจังหวัดอะไรนะคะ พี่ๆเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งค่ะ พี่เส้นจีวรแบบ คมชัดสวยนะคะ เหรียญออกเนื้อเงินสวยๆแบบนี้เลย เป็นเหรียญ หลวงพ่อพานนะคะ ด้านหลังก็จะมียันมีอักขระค่ะพี่ วัดอะไรนะ บ้านโป่งกระสังเหรอ เหรียญสวยมากนะคะ เลี่ยมตลับจิวเวลรี่ด้วยนะคะ น้องขออนุญาตเปิดในราคาเอาสี่ร้อยบาทนะคะ แบ่งปันบูชาราคาถูกสวยต้องปกแน่นอนค่ะพี่ นะคะ ในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่เก้านะคะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่สิบเลยนะคะ รายการที่สิบก็จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ เป็นเลี่ยมตลับจิวเวลรี่เหมือนกันกระไหลทองสวยมาก นะคะ ท่านคือกิ่งอะไรนะ ลืมชื่อละ เป็นพระกิ่งทางสายภาคใต้นะคะ กิ่งเฉลิมพล นะคะ ท่านคือกิ่งเฉลิมพลค่ะพี่จ๋ากระไหลทองสวยๆเลย นะคะ <coughs> เลี่ยมตลับจิวเวลรี่ด้วย เดี๋ยวนะ อาจจะส่องไม่ค่อยชัดนะคะ นะคะ ส่อง เดี๋ยวนะ กล้องอาจจะไม่ได้โฟกัสเดี๋ยวนะ อาจจะสะท้อนแสงไฟนิดนึงค่ะพี่ แต่ว่าขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ท่านคือกิ่งเฉลิมพลค่ะพี่จ๋า สวยงดงามมากๆ ดูฐานบัวรอบค่ะพี่นะคะ น้องเปิดเอา <coughs> เปิดอยู่ที่ ขอหกร้อยบาทละกันนะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่หกร้อยบาทสวยพี่นะคะ ราคานี้ไม่แพงเลยนะคะ เป็นรายการที่สิบกิ่งเฉลิมพลนะคะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมหรือเปล่า สภาพเหมือนผ่านการใช้งานแต่เก่าเก็บค่ะพี่ แต่ว่าลองดูอ่าลองเส้นจีวรนะคะ สามชายสวยๆค่ะพี่ เลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณ องค์นี้ขอห้าร้อยบาทพอ นะคะ ใต้ฐานค่ะพี่ เก่าๆโบราณเลยนะคะ รูปหล่อบางคาน เปิดอยู่ห้าร้อยบาทในรายการที่หกค่ะพี่จ๋า นะคะ แล้วก็รายการที่เจ็ดค่ะพี่ เป็นหล่อเตารีดนะคะ เป็นหล่อเตารีดเก่าๆบ้านๆล่องเส้นจีวรลึกสวยเก่ามากนะคะ เป็นทวดหลังหมูเก้าตัวค่ะพี่ องค์นี้ขอที่ราคาเอาสองร้อยบาทพอ นะคะ แบ่งปันบูชาราคาถูกเลยค่ะพี่จ๋า เป็นรายการที่สิบสอง นะคะ ในราคาสองร้อยบาท แล้วก็ นะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบสามค่ะพี่พี เอฟ ซี จ๋า สิบสาม จะเป็นหล่อจอบบ้านๆเลยอ่ะพี่ เหมือนมีคราบน้ำทองท่านคือจอบเล็กนะคะ หลวงพ่อเงินบางคาน สวยมากๆ ดูร่องเส้นจีวรเนื้อพิมพ์ค่ะพี่ อันนี้คือบริเวณด้านหลัง นะคะ ต้องขอแบ่งปันบูชาที่สี่ร้อยบาทนะคะ แบ่งปันบูชาราคาเบาๆเลย เมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะ พี่จ๋า สี่ร้อยบาทเท่านั้นรายการที่สิบสามค่ะ แล้วก็ ไปกันต่อรายการที่สิบสี่เป็นพระธาตุกระดานค่ะพี่ๆเป็นสายทางพระกุเนื้อชินนะคะเก่าสวยมีไข่ขาวๆใบหน้าชัดสวยมากค่ะพี่จ๋า <coughs> เนื้อสวยมากๆพี่ๆเดี๋ยวนะถ้าเป็นแบบเลี่ยมใสอาจจะสะท้อนแสงไฟนิดนึง ต้องกราบ <coughs> ขออภัยนะคะ อันนี้คือบริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆนะคะน้องขอเปิดเอาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทพอนะคะเป็นพระธาตุกระดานกุเนื้อชิ้นเก่าใบหน้าชัดสวยค่ะพี่ดูเนื้อเนื้อสวยมากๆนะคะ นะเนื้อสวยมากๆค่ะพี่ๆจ๋าในรายการที่ เอ่อสิบสิบสี่ค่ะพี่ขอสี่ร้อยบาทนะคะสิบสี่ขอสี่ร้อยบาทแล้วก็สิบห้าค่ะ นะสิบห้าขออนุญาตเปิดเป็นพระผงนะคะพระพุทโธน้อยคุณแม่ชีบุญเรือน อันนี้ก็ได้เหมาติดมาสวยนะคะท่านคือแบบว่าเป็นพระผงพี่ดูใบหน้าชัดนะคะพิมพ์แบบล่องลึกเนื้อเก่าเนื้อสวยมากๆนะคะพระพุทโธน้อยน้องขอที่สี่ร้อยบาทนะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่สี่ร้อยบาทอักขระด้านหลังก็แบบ ชัดลึกนะคะอันนี้บริเวณใบหน้าด้านหน้า นะสี่ร้อยบาทเท่านั้นรายการที่สิบห้าค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่สิบหกค่ะพี่โอ้โหได้มาพร้อมกล่องเก่าเก็บเลยค่ะพี่เป็นหล่อเตารีดกระไหลทองโอ้ยมีรอยจานด้วยนะคะด้านหลังท่านมีรอยจานนะพี่จ๋าเดี๋ยวน้อง <coughs> พยายามส่องให้ชม พร้อมกล่องเก็บอย่างดีเลยนะคะฐานบัวนะคะโอ้โหใบหน้าชัดสวยค่ะพี่องค์นี้นะคะ ให้ราคาแบ่งปันเลยค่ะพี่นะคะเปิดถูกทุกรายการ สนใจรายการไหนสอบถามได้นะคะโอ้โหมีรอยจานสวยงดงามมากๆทวดองค์นี้ นะคะกระไหลทองขอสี่ร้อยบาทค่ะพี่นะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นรายการที่สิบหก สิบหกไปแล้วนะคะขออนุญาตไปกันต่อรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นสมเด็จตลับสีนาคแบบนี้นะคะพี่จ๋าด้านหลังเขียนว่าบุญนาคนะคะเป็นตลับฝังหมุดค่ะพี่หนูมองว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เดี๋ยวให้ชม เนื้อหามวลสารโอ้โหสวยสวยมากๆพี่ดูเนื้อหามวลสารท่านแบบว่าพิมพ์ลึกมากค่ะพี่น้องคิดว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะแต่ถ้าผิดพลาด ประการใดกราบขออภัยด้วย นะคะ สวยมากๆพี่ๆเดี๋ยวให้ดู นะคะทุกมุมเลยของพิมพ์นี้นะคะ น้องขอเปิดที่หกร้อยบาทค่ะพี่พร้อมตลับสวยๆหนึ่งใบบุญนาคนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆแล้วก็ เอ่อสิบเจ็ดไปแล้ว นะคะสิบเจ็ดไปแล้วสิบแปดค่ะพี่เสมาหลวงพ่อปู่เอี่ยม วัดหนังนะคะ ออกเนื้อเงินสวยๆด้านหลังก็ จะมียันอักขระ คม ชัดสวยมากๆนะคะ น้องขอที่ สี่ร้อย บาทค่ะพี่นะคะ เปิดแบ่งปันบูชาที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นไม่แพงเลยรายการที่ สิบแปด นะคะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า ท่านคือหลวงพ่อฤาษีเริงดำนะคะ วัดท่าทรงเป็นเหรียญกระไหลทอง อันนี้ก็เปย์ให้อีกเหมือนกันขอที่ราคา สี่ร้อย บาท โอ้โห พี่คุ้มค่าหนูบอกเลย กระไหลทองนะคะ เหรียญท่านคมชัดมากๆ แล้วก็เลี่ยมตลับเงินด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ นะ สี่ร้อย บาทไม่แพงนะคะ ทุกรายการราคารวมส่งไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รายการที่ สิบเก้า ไปแล้วนะคะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบ ค่ะ พี่ พี เอฟ ซี จ๋า นะคะ ยี่สิบ ท่านคือพระสมเด็จวัดระฆัง น่าจะเป็นพิมพ์วัดเกตหูขีดสวย พี่ดูเนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกสวยมากๆ องค์นี้นะคะ พร้อมตลับสวยๆหนึ่งใบเลย น้องขอที่ราคา สามร้อย บาทพอ นะคะ ทุกรายการราคารวมส่งให้ค่ะพี่ไม่ได้บวกเพิ่ม สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พี่จ๋า เป็นรายการที่ ยี่สิบ ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบ แล้วก็ เอ่อ ยี่สิบ ไปแล้ว นะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ พี่เป็นสมเด็จหลวงพ่อเดิมนะคะ นั่งสิงขี่สิงแบบนี้แกะสวยๆนะคะ แกะสวยมากค่ะพี่ เปย์ให้เลยเอา สามร้อย บาทพอ นะคะ เปิดแบ่งปันบูชาราคาถูกค่ะพี่ สวยตรงปก ได้รับองค์ที่อยู่ในคลิปแน่นอนนะคะ ไม่ไกลกันวันเดียวก็ถึง สวยมาก เปย์ให้เลยเอา สามร้อย บาท ด้านหลังก็ จะมีรอยจานนะคะ รอยจานยันหลวงพ่อเดิม รอยจานหลวงพ่อเดิม สวยๆ เนื้อสวยมากค่ะพี่ แกะสวยๆเลย สามร้อย บาท ไม่แพงเลย ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นะคะ ยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว นะคะ ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วค่ะพี่ๆ เราจะไปรายการไหนดีต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ค่ะพี่ พระผงของขวัญนะคะ พระผงของขวัญวัดปากน้ำภาษีเจริญ โอ้โห ดูร่องเส้นเนื้อสวยนะ เลี่ยมแกะลายสวยๆ เปให้อีกเหมือนกันนะคะ สามร้อย บาทนะคะ ขออนุญาตแบ่งปันราคา สามร้อย บาท อักขระด้านหลังชัดลึกสวยมากๆ เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม จะเป็นเหรียญกระไหลทองค่ะพี่ นะคะ เหรียญกระไหลทองหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ โอ้โห พี่ดูอักขระตัวหนังสือ เออ ตัวหนังสือนะ ดูใบหน้าเส้นจีวรคมชัดลึก มีอักขระด้านหลังเปให้เลยขอ สี่ร้อย บาทพอ วันนี้ล้มมวย หลายรายการเช่นเดิมนะคะ สี่ร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบสาม ไปกันต่อ ยี่สิบสี่ ค่ะพี่นะคะ ท่านคือเสมาหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญออกเนื้อเงินสวยๆ นะคะ ดูอักขระ ตัวหนังสือคมชัดน่าจะ ขอเบ็ดหรือเสี้ยนตองไม่ทราบเลย แต่เหรียญคมชัดเก่าๆค่ะพี่ออกเนื้อเงินสวยๆเสมาหลวงพ่อกันวัดพระญาติขอที่ราคาสี่ร้อยบาท นะคะแบ่งปันรายการที่ยี่สิบสี่ในราคาสี่ร้อยบาท นะคะแล้วก็ ยี่สิบสี่ไปแล้ว นะคะยี่สิบห้าค่ะพี่หลวงพ่อคูณเดี๋ยวนะ บางบาง อี พี อาจจะแบบส่องไม่ค่อยชัดแต่จะพยายาม นะคะเพราะว่าถ้าเป็นเลี่ยมกันน้ำอาจจะสะท้อนแสงไฟนิดนึง ตัวหนังสือคมชัดมากๆค่ะพี่วัดบ้านไร่อำเภอขนทดอำเภอด่านขุนทดจังหวัด นครราชสีมาดูร่องเส้นจีวรใบหน้าชัดสวยนะคะน้องเปิดอยู่สี่ร้อยบาทค่ะพี่เป็นเหรียญปีหนึ่งสอง นะคะเป็นเหรียญปีหนึ่งสองดูอักขระตัวหนังสือคมชัดมากเก่าๆได้บ้านมาเลยรายการที่ ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกจะเป็นหลวงพ่อพระปิตาหลวงปู่แก้วเป็นตลับชุบทองลงยาสวยๆปิดหลังแบบนี้เลยรักเก่าๆแห้งๆอันนี้ก็เปให้เอาสี่ร้อยบาทพอนะคะโอ้ดูไข่ขาวเนื้อสวยเนื้อเก่าเหมือนเนื้อผงใบลานหรือเปล่าพี่รักเก่าๆแห้งๆปู่แก้ววัดเครือวันนะคะพร้อมตลับชุบทองสวยๆลงยาหนึ่งใบเลยเปให้สี่ร้อยบาทไม่แพง หนูได้มากว่านี้นะแต่ว่าล้มมวยนะคะใครท่านไหนได้ไปก็โชคดีรายการที่ยี่สิบหกค่ะ นะคะรายการที่ยี่สิบหกไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่นะคะท่านคือหลวงพ่อเกษม นะคะท่านคือเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมมะโกค่ะพี่จ๋าออกเนื้อปากกาสวยสวยค่ะพี่หนูบอกเลยว่าอักขระ ตัวหนังสือคมชัดมากๆ นะคะเป็นเหรียญ รุ่นพิเศษสุสานไตรลักษณ์ลำปางค่ะพี่ นะคะเปให้เลยเอาสี่ร้อยบาทพอ นะคะแบ่งปันบูชาราคาถูกยี่สิบเจ็ดค่ะ นะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆแล้วก็ ยี่สิบแปดอ่ะให้อีกนะคะยี่สิบแปดเอาสามร้อยบาทพออยากแบ่งปัน อยากล้มมวยสำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามท่านคือเหรียญออกเนื้อปากกาแบบนี้เหรียญคมชัดสวยนะ คล้ายๆแบบกระหนกด้านข้างเนาะเส้นจีวรชัดลึกเหรียญเยี่ยนอินเดียค่ะพี่วัดประดู่ฉิมพีนะคะกรุงเทพมหานครหลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นเหรียญเยือนอินเดียเปให้เอาสามร้อยบาทพอ นะคะรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดไปแล้วนะคะ ยี่สิบแปด ไปกันต่อนะคะยี่สิบเก้าหล่อเตารีดหนูหนูมองว่าเป็นบล็อกวงเดือนหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ดูร่องฐานบัวพิมพ์ชัดสวยเหมือนกันนะคะ พี่ๆเปให้อีกเช่นกันเอา สี่ร้อยบาทพอนะต้องไปกว่านี้นะ น่าจะได้มากว่านี้แต่แบ่งปัน สำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบสาย หลวงเตารีดหลวงพ่อทวด นะคะ พิมพ์คมแบบชัดลึกมาก สี่ร้อยบาทไม่แพงเลยหลังตัวหนังสือเป็นแท่งรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ยี่สิบเก้า ไปแล้วนะคะ พี่ๆจ๋า ยี่สิบเก้า ไปกันต่อรายการที่ สามสิบ ค่ะ พี่เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน นะคะ ด้านบนมีแบบเขียนคำว่าหลวงพ่อปานค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี จ๋า สวยสวยพี่ดู นะคะ พี่ดูแบบ แกะสวยมากเขี้ยวเสือ นะคะ แล้วองค์ใหญ่ขนาดนี้พี่หนูเปย์ให้เลยหนูขอแค่หกร้อยบาทรวมส่งให้ด้วยให้ด้วย นะคะ แกะสวยๆเลยค่ะพี่องค์ใหญ่มากนะคะหกร้อยบาทไม่แพงเลยพี่จ๋า นะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเลี่ยมเก่าๆรายการที่ สามสิบ ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ สามสิบเอ็ด ค่ะพี่พี เอฟ ซี จ๋า น่าถ้าหนูจำไม่ผิดใช่หลวงพ่อเชยหรือเปล่าปิตาเก่าๆบ้านๆนี้ก็เปย์ให้อีกเหมือนกันขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ เนื้อรักเก่าๆแห้งๆเลยค่ะพี่สวยท่านไหนแบบ สายพระปิตาเก่าเก็บเลยค่ะพี่เปิดให้สามร้อยบาทรายการที่สามสิบเอ็ด รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะแล้วก็ไปกันต่อรายการที่สามสิบสอง เดี๋ยวนะ ท่านคือเหรียญลงยาหลวงพ่อทอง วัดก้อนแก้วเหรอพี่หนูไม่แน่ใจหลวงพ่อทองลงยาสวยมากนะคะหนูเปิดห้าร้อยบาทพอแบ่งปันบูชาให้เลยแต่ว่าด้านหน้าเจ้าของเขาเลี่ยมซะเก่าเลย ลงยาก็จะเป็นแดงขาวน้ำเงินนะพี่นะคะเหรียญออกเนื้อเงินเลยพี่หลวงพ่อทองวัดวัดก้อนแก้วเหรอหนูไม่แน่ใจสายจังหวัด ไหนนะคะพี่ได้เหมามาดูอักขระด้านหลังเก่าเก็บเหมือนออกเนื้อเงินนะหนูเอาห้าร้อยบาทพอ นะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเป็นรายการที่สามสิบสองค่ะ นะคะสามสิบสองแล้วก็สามสิบสาม <coughs> กราบขออภัยนะคะ เอ่อสามสิบสามจะเป็นเสมาลงยานะคะหลวงพ่อปู่เอี่ยมเหมือนหน้ากากเงินลงยาสวยๆนะคะองค์นี้น้องขอหกร้อยบาทค่ะพี่ นะคะ น่าจะได้มามากกว่านี้แต่ว่าแบ่งปันหลายรายการลองถดถัวกันดู <coughs> ดูยานักขระด้านหลังคมชัดมากๆพี่หกร้อยบาทหนูบอกเลยว่าไม่ไม่ไม่แพงแน่นอนนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะช่องทางก็จะอยู่ต้นคลิปเลยรายการที่สามสิบสาม หกร้อยบาทค่ะ สามสิบสาม หกร้อยบาท แล้วก็สามสิบสี่นะคะ โอ้โห มีพี่พี่ เอฟ ซี สายพระเนื้อดินหรือเปล่า ท่านคือพระนางพญาพี่ดูเม็ดแร่ น่าจะเป็นพิมพ์เขาเรียกอะไร เขาโค้งเหรอ เรียกผิดกราบขออภัยนะคะ พิมพ์ชัดลึกใบหน้าชัดสวยเปให้อีกเช่นกันเลี่ยมกันน้ำสามห่วงสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ นะคะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทเป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะ แล้วก็สามสิบห้าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ ก้นลายเซ็น นะคะ อันนี้ก็เปให้อีกเหมือนกันเอาแค่สี่ร้อยบาท หนูบอกเลยว่าหนูได้มากกว่านี้นะ แต่ว่าแบ่งปันท้ายๆรายการนะคะ ฝากเมตตาอุดหนุนน้องด้วยนะ พี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กันได้ค่ะพี่ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ก็ลายเซ็นค่ะพี่ สี่ร้อยบาท โอ้โห พี่จ๋า แบ่งปันสวยถูกใจแน่นอนค่ะพี่ หนูบอกเลย ราคาแบบโดนใจนะ สามสิบห้าค่ะ สามสิบห้า สี่ร้อยบาท แล้วก็ เป็นปิดท้ายด้วยรายการ สามสิบหก นะคะ เป็นมีดหมอค่ะพี่นะคะ เป็นด้ามหนุมานแกะสวยๆ แล้วก็ฝักมีรอยจานยันหลวงพ่อเดิมใบมีดเก่าสวย หนูบอกเลยคุ้มค่าราคานี้ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ ไม่แพง ไม่แพง เพราะด้ามแกะนะคะ แบบนี้ต้องไปกว่านี้นะพี่จ๋า ห้าร้อยบาทพร้อมส่งให้ค่ะพี่ พร้อมจะส่งไม่บวกเพิ่ม สนใจรับรายการไหนนะคะ หรือว่าขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เพียงแค่พี่แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยค่ะพี่ยินดีให้บริการนะคะ นะ สอบถามกันได้ค่ะพี่เมตตาอุดหนุนกันได้นะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่ สามสิบหก ปิดท้ายมีดหมอนะคะ ด้ามแกะสวยๆสายหลวงพ่อเดิมนะคะเปิดที่ ห้าร้อย บาทนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาได้นะคะสำหรับ อี พี นี้สัก สามสิบหก รายการนะคะ พี่จ๋าจะส่งให้วันนี้เลยนะคะ เพียงแค่โทรมานะคะ แอดไลน์ก็ได้นะคะ พี่จ๋าสำหรับ อี พี นี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ